อะเออ มาครับ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ลมพัดบึ้มบึ้ม จะตกไหมเนาะร้อนมานานแล้วนะ แผ่นดินแห้งผากเลย ฟ้าแลบฟ้าร้องมานะครับแต่มีลมมา แต่ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือไม่ตกนะนะ เออตกมาตกมาตกมาชื่นใจแน่ครับ ฝนใกล้ตกแล้วใกล้ตกแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตกนะครับ เห็นมาอย่างนี้หลายวันแล้วมีลม นะครับแต่ไม่ตก แต่วันนี้ไม่แน่นะครับ มาพร้อมกับท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมก็มาฟ้าแลบแป๊บแมบ ลมเย็นนะครับลมเย็นผมรู้สึกว่ามันน่าจะตกนะครับนะ เออ ตกมาเถอะครับจะได้ชื่นเย็นชื่นฉ่ำกันน้อยนะ อุ้ย เออพี่น้องที่ไหนตกกันบ้างเนาะ เห็นข่าวเขาฝนตก ชื่นใจจริงเลย บางที่ก็โดนพายุเลย ตกแห้งก็แห้งโพดล้ำ ที่ไหนไม่โดนเลยก็ไม่โดนเลยแห้งแก๊บ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ไม่รู้จะตกไม่ตกกันนะครับเนาะมาลุ้นกันต่อ ครับ ลุ้นกันต่อว่าความสดชื่นสิมาถึงบ่นอ โอ้ฟ้าพิรุณ จะนำพาซึ่งความลมเย็น สิตรงบ่นอ ผู้บ่ว่าคอยรอคอย ความชุ่มฉ่ำจากท้องฟ้า รอน้ำจากฟ้าเทมา สู่พื้นดิน ที่แห้งเกลื่อมทุรกันดาร แต่บางที่นั้น ลงมาเสียจน มิดท่วม หลังคา สิตรงมนอ เทวดาองค์พระพิรุณ ขอน้ำฝนจากฟ้า ลิ้นมาสู่พื้นดินแห้งแล้ง ให้พอชุ่มเย็น ไม่ต้องถึงกับน้ำท่วมหลังคา <laughs> ร้องเพลงกวนๆนะครับเนาะสวัสดีครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะ มาลุ้นกันว่ามันจะตกไหมเนาะคืนนี้พระพิรุณจะโปรยปลายมาให้ไหมครับเนาะ นี่ดูฟ้าเขาลองแบบแต่ลมเย็นเย็นนะเย็นชื่นใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ ดูแลแล้วก็ เก็บสิ่งของเข้าของ ให้เรียบร้อยนะครับต้องเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับเผื่อเป็นพายุนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านทุกคนจงหลับฝันดี มีความสุข Good night tomorrow ครับสำหรับคืนนี้ บ๊ายบายครับ